ถ้าเราการรู้การเห็นเอาไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นะทุกสิ่งทุกอย่างก็มีผลไปด้วย คลายไปด้วยกัน นี่นั่นอยู่ที่ประโยคแห่งการตรัสรู้นะอันนี้เรียกว่าประโยคแห่งการตรัสรู้ ช่วยสังสารวัฏ นะประโยคแห่งการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏนะ ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยมันเป็นประโยชน์แห่งการตรัสรู้ในประโยชน์ของเขาเอง เอาไว้ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ตรัสรู้เอาตรัสรู้ ใช่อย่างนี้นะแล้วทุกอย่างจะพลิกเอง จะพลิกไปเองแล้วมันจะเบาไปเอง ไม่ใช่พยายามจะละจากตัวเองหรือพยายามจะ หลุดจากสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่มีทาง เออมันแค่ความคิดวนเวียน แค่ความพยายามวนเวียนแต่ที่มันหมดจริงๆมันออกจริงเพราะเราโปรดไปเรื่อยๆ โปรดในเนื้อหาที่สรุปให้นี่แหละ มันก็เลยคลายออกไปตามนั้น ลาวาสอกไปตามนั้น มากบ้างน้อยบ้างแล้วก็ตามทีมันมันจะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ
ใช้การดำริสรุปแทนโดยแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจว่าจิตเรามันจะเป็นยังไงจะคลายหรือไม่คลาย
จะเป็นถูกแล้วถูกแล้ว นั่นเลยนั่นเลยอย่างนั้นเลยยิ่งไม่สนใจยิ่งคลาย ยิ่งไม่สนใจยิ่งคลายเหมือนกับสรุปทิ้งสรุปสรุปล้างสรุปสรุปไม่เอาสรุปเองอ่ะ นั่นแหละ ยิ่งไม่สนใจยิ่งคลายแต่ยิ่งสนใจมันก็หยิบมาเกาะใหม่อีกแล้ว สนใจมันก็เข้าไปจับมันอีกแล้วเกาะมันอีกแล้ว ยิ่งไม่สนใจยิ่งคลาย แต่นั้นสรุปทิ้งสรุปสรุปล้างสรุปสรุปไม่เอาสรุปเองไปเรื่อยๆอย่างนี้
เพราะมันเหมือนไอ้วิบากตัวมึนที่ครอบอยู่เนี่ยมันทำให้ มันฟังแล้วมันก็มันก็มึนอยู่อย่างนั้น
ถูกแล้ว จะมึนแต่นั้นต้องต้องดำริขึ้นเองจำข้อนี้ไว้นะ ต้องอุปโลกขึ้นด้วยจิตเองดำริขึ้นเองในประโยคนี้ประโยคนั้น นั่นแหละแล้วก็จะสำลิดผลไปตามนั้น ทุกประโยคมีผลในประโยคมันเองหมด มันเป็นประโยคแห่งการตรัสรู้มันเป็นประโยคแห่งการบรรลุเป็นเป็นประโยคแห่งวิมุตติอยู่แล้วในประโยคเอง ส่วนผลที่ตามมามัน สังสารวัฏมันคลายมันก็มีผล เข้ามาคลายเพิ่มขึ้นอีกในตัวมันเอง ตรงกันข้ามแต่เรา แผ่ไป พฤติกรรมออกไปแล้วมันไปติดไปยึดไปวนสารวนเขาสารวนเยอะเขาวุ่นวายเยอะ การวุ่นวายเขาตีกลับมาหาเราเราก็ต้องเพิ่มความวุ่นวายเราขึ้นอีกมันเป็นผลแห่งกรรม แต่ผลของการโปรดเนี่ยมันคือคลายช่วยหลุดช่วย สิ่งนี้ก็คลายไปเองหลุดไปเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นั้นทุกพฤติกรรมมันก็มีผลในในในตัวมันเองหมด ไม่ว่าจะดีไม่ดีผลก็คือวนเวียน การวนเวียนคือวนเวียนเสวยผลมัน ดังนั้นมันมันมันพลาดตรงที่ไปหลงคตินิยมกันไง ทดสอบทดลองมันเป็นคติที่แบบ นำพาให้ตัวเองลำบากตลอด มันกี่รุ่นกี่รุ่นเหมือนกันหมดแต่ทีนี้มันไม่ยอมไปล้างไอ้คติดึกดำบรรพ์แบบนี้ คติบรรพบุรุษเข้าใจไหม มันไม่ยอมทิ้งมันไม่ยอมล้างกันมันมาไม่รู้กี่รุ่นแล้วจะนับรุ่นไม่ถ้วนแล้วมาเนี่ย คติแบบทดสอบทดลองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นมารไปซะเองเข้าใจไหม แล้วมันก็ทำให้เป็นคติที่ทำให้ตัวเองลำบากกันมาเรื่อยๆกี่รุ่นแล้ว แล้วก็หมดไปหลายรุ่นแล้วด้วยนะ ที่เจอพุทธะพบพุทธองค์และองค์มหาบารมี เคยคุ้นเคยมาพระองค์ไหนบ้างเนี่ย ก็ปลดล็อกให้กันได้ในพระองค์นั้นแล้วก็จบกันมาไม่รู้กี่รุ่นแล้วเช่นเดียวกัน แต่ไอ้คตินิยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครไปล้างมันตรงจุดนั้นไง จบแล้วก็แล้วเลยไม่มีใครย้อนกลับไปล้างคติแล้วมันไม่ใช่ ไม่มีใครย้อนกลับไปล้างไม่มีใครย้อนกลับไป ทวนกระแสของพวกนั้น แล้วบอกว่ามันเป็นคติแห่งความทุกข์ยากลำบาก อะไรอย่างนี้ แล้วสิ่งสำคัญเบรกตัวเองไม่ได้ เพราะว่ากรรมบันดาลแล้วมันกลายเป็นผลแห่งกรรมบันดาลละเป็นนิสัยบันดาลละเออ ดังนั้นมีอยู่อย่างเดียวนั้นที่จะพลิกได้ในความเป็นภพเป็นภูมิของเวรกรรมทั้งหลายเนี่ยคือต้องปรับไปสู่การ ตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ นั่นคือการให้ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้เรื่อยๆสรุปล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง เท่านั้น ไม่ใช่เป็นการให้บารมีอย่างอื่นด้วย เป็นการให้ในสิ่งที่จบเลยเป็นการให้ในสิ่งที่คลายช่วยหลุดช่วย แล้วผู้ให้เองมันก็เนื้อหาตรงนั้นไปไปโดยปริยายเลยคลายไปเองหลุดไปเองคลายไปเองหลุดไปเอง แล้วมันก็จะเบาขึ้นเบาขึ้นแต่ตราบใดที่มันนิ่งอยู่กับตัวเองนิดเดียวเฉยอยู่กับตัวเองหน่อยเดียวก็ทุกข์ขึ้นอีกแล้ว มันก็อยู่กับตัวเองมันจะอั้นทันทีอ่ะมันจะอั้นอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้นะ นั้นก็ใช้บทสรุปไปก็เปิดกว้างไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป มันจะได้ทิ้งตัวคอยแค่นี้ คอยอยู่แค่นี้แค่นี้นี่นี่ มันจะทะลุออกไป ไม่มีเยอะนะ ประกาศประกาศสลับประกาศถอนแล้วมันก็ล้างโปรแกรมตรงจุดนั้นแล้วเหลือแต่เราต้อง ล้างด้วยการโปรดไปไปด้วย อืม ล้างด้วยการโปรดควบคู่ไปเลยเนี่ย แล้วทีนี้มันจะล้างหมดจดเลย ไอ้ประกาศสลับประกาศถอนนี่ก็เรียกล้างคตินิยม ล้างความเชื่อว่าเดี๋ยวทำอย่างนี้ทำล้างคตินิยม ทิฏฐินิยมคตินิยม พอเราไม่เอาคตินิยมตัวนี้เป็นประมาณแล้วมันจะเหลือแต่วิบาก วิบากที่นิสัยที่มันกลายเป็นนิสัยนะแล้วชอบทดลองทดสอบทดแย่นี่นะมันเป็นนิสัยซึ่งนิสัยตัวเนี้ย มันจะล้างมาด้วยการ ว่างล้างสรรพสัตว์ว่างล้างสังสารวัฏหรือสรุปเนื้อหาประโยชน์ที่มันตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ แล้วกรรมนิสัยพวกนี้จะโดนล้างไปเอง แต่โปรแกรมคือคตินิยมที่ตั้งกันมามันจะ มันจะหมดตอนที่ประกาศสละประกาศถอนนี่ ตอนนี้มันเหลือแค่กรรมนิสัยมันติดนิสัยมันบันดาลมาเป็นระยะนี้ แต่นิสัยพวกนี้มันจะหายไปเพราะการเริ่มให้ เริ่มปลด ทุกคนเหมือนกันหมดไม่ยกเว้นว่าจะเราหรือใคร แม้แต่องค์มหาบารมีทั้งหลายก็ต้องมาอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ให้ไม่โปรดโดยนิโรธโดยนิพพานในการตรัสรู้ช่วยกรรมสายที่มีมามันก็ไม่ล้าง ไม่หมดเหมือนกัน จะดีไม่ดีมุกรรมหรือใส มันก็ไม่ใช่อ่ะดีก็ยังไม่ใช่เลยยศจะไม่ดี เอางี้ดีกว่าดีก็ยังไม่ใช่เลยยศจะไม่ดี แต่นั้นมันไม่ใช่ตรงอะไร เราก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไปเลยมันก็จะไม่ใช่ตรงอะไรไปเอง มันไปด้วยกันเลยกับสรรพสิ่งอย่างเงี้ยมันก็คลายช่วยดุดช่วยไป แบบเนี้ย จบ ในบทสรุป แล้วก็กี่พระองค์ก็เหมือนกัน บทสรุปอย่างนี้เหมือนกันเลย ไม่มีว่าจะให้ใครไปสร้างภพสร้างภูมิหรือไปเปลี่ยนไปสู่ภูมิที่ดีงั้นอย่างนี้ไม่ใช่สลายเลย ข้างหน้าข้างหลังปัจจุบันก็ไหม้ไปเลย ไม่แม้กระทั่งไหม้เองไปเลย ไม่ต้องมาข้างหน้าข้างหลังกันละไม่ต้องมาตรงปัจจุบันกันละ ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองกันเลย อย่างนี้สวยเลย แล้วเราก็ ไม่มีอะไรเยอะ ก็บางทีก็อาจจะต้องดำริอโหสิกันเรื่อยๆ แค่ประโยคเดียวประโยคเดียวอโหสิอโหสิอารมณ์นั้นปวดมาอารมณ์นี้จรมาอารมณ์นี้บีบอันนั้นนิสัยนั้นบีบคั้นเข้ามาก็อโหสิอโหสินี่นะประโยคเดียวประโยคเดียวเป็นระยะระยะ ถ้ามันโดนบีบคั้นด้วยอารมณ์กรรมบันดาล ประโยคนี้นะ อโหสิอโหสิอโหสิ คือไม่ปล่อยให้กรรมมันบันดาลข้างเดียว เหมือนกับเราใส่ยารักษาเชื้อไปด้วยไม่ปล่อยเชื้อมันลุกลามข้างเดียว อโหสิประโยคเดียวประโยคเดียวนะ ตามสภาพที่มันกำเริบขึ้น ตามสภาวะที่มันกำเริบขึ้น ใครจะกำเริบในเรื่องไหนก็ตามเด็กอโหสิไปแล้วก็ ไม่มันก็ทั้งไม่เองกันไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเงี้ยจบ จบแบบ แบบสั้นๆอย่างนี้แหละ แบบไม่ยุ่งยากอะไร เองเลยเรื่อยๆแทนที่จะพุ่งไปพุ่งมาเองเลยอ่ะเองเลยที่มัน ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มาด้วยกัน เรื่อยๆแล้วมันจะไปตัดตัวคอยพุ่งคอยทะยานไปดิ้นรนกระเสือกกระสน เองเลยก็คือไม่เองเลยก็คือไม่เกี่ยวนั่นแหละเองเลยเรื่อยๆนั่นแหละสยบจบให้ในแต่ละอารมณ์แต่ละวิบากอารมณ์ และต่อไปไม่ใช่การสัมผัสสัมพันธ์ละ ใช้ไม่ล้างไปเลยทุกอย่าง ไม่ไม่ก็ทั้งไม่เองเลยเองเลยไม่ไม่ก็ทั้งไม่เองเลยไปด้วยกันเลยล้างตัวสัมผัสสัมพันธ์ เรียกว่าดับล้างว่างล้างหรือเรียกว่าคลายช่วยหลุดช่วย ไม่ต้องไปใช้ตัวสัมผัสสัมพันธ์ใช้การล้างสัมผัสสัมพันธ์ ไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเองเลยมันเหมือนกันไปอย่างนี้ใช้ประโยคเป็นประโยชน์ในการตรัสรู้หมดเลย ที่ให้มาที่ให้เนี่ย ใช้ได้ทุกครั้งเลยเพราะ ใช้ทุกครั้งก็ตัดให้ทุกครั้งเลย จบสยบจบให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งใช้ทุกครั้งก็จบให้ทุกครั้ง ตัดรอบให้ทุกครั้งเลย พอเองเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆคือเองเลยก็เรียบร้อยเลยตัวที่มันพลุกพล่านนั่นก็ถูกระงับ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 ทุกครั้งเลยที่เองเลย พอเองเลยก็เรียบร้อยเองเลยมันก็คือไม่เกี่ยวกับ อะไรอยู่แล้ว ก็ตัดความกำเริบทางวิบากให้ทุกครั้งทุกครั้ง เราก็อย่าสนใจว่ามันจะหมดไม่หมดนะมีไม่มีจะมาไม่มามันจะทุกข์ไม่อย่าไปสนใจยิ่งสนใจยิ่งไปเกาะไปจับ ก็การไปเกาะไปจับมันเหมือนมันไปเสวยผลมัน มันมาก็เสวยมันอะไรอย่างเงี้ย เวทนาเท่านั้นแหละที่มันมาน่ะ นิวรณ์เท่านั้นเวทนาเท่านั้นที่มันมา พอไปสนใจมันก็เหมือนกับไปเสวยเวทนาเสวยนิวรณ์ไปต้องนิวรณ์ต้องกับเวทนาก็แล้ว ไม่ต้องสนใจ ไม่เกี่ยวมันก็ทำไม่เกี่ยวเอง ให้มันล้างตัวสนใจไม่สนใจไปเลย ไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปทุกอย่างไม่ได้ใช้กับตัวเองอย่างเดียว ไม่ใช่ใช้สรุปให้ตัวเองอย่างเดียวเดี๋ยวพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง นี่นะ เปลี่ยนปรับใหม่นะเปลี่ยนใหม่ ปรับวิถีใหม่เป็นวิถีแห่งการโปรด สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยทุกสิ่งอย่างไปเรื่อยๆไม่ต้องคำนึงถึงผลหรอก ตัดมันก็ตัดละ ตัวเองก็ตัดตามไปด้วย